คุณใช้กฎหมายไทยเนี่ย คุณประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยว่าจะมาพบพนักงานสอบสวน เดี๋ยวพนักงานสอบสวน ไปอำนวยความสะดวกคุณที่บริเวณบ้านหนองยะแก้ว บ้านหนองจานเลยก็ได้ รับดำเนินคดีไอ้กำนันลีนะครับ แล้วเดี๋ยวไอ้กำนันลีจะโดนหมายจับ ถ้ารีบแจ้งมันเป็นฉ้อโกงตัวต่อตัวนะครับ เคลียร์คดีได้ แต่ถ้าเกิน10คนไปแจ้งกันเกิน10คน มันจะไม่ได้ เพราะนั้นท่านทยอยมาแจ้งทีละ9คน9คน9คนก่อนจะครบกำหนดอายุความที่จะแจ้งความไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้หลอกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้หลอกนะครับ คุณก็รู้จักคนไทย รู้จักเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย บางคนก็มีลูกมีเมีย บางคนก็มีครอบครัวอยู่ประเทศไทย ลองถามดูที่ผมพูดเนี่ย จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นช่องทางเดียวที่คุณจะได้เงินคืนครับนะครับ อย่างน้อยก็ได้เงินคืนส่วนหนึ่ง สุภาษิตไทยเขาบอกกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับ ไอ้ลีเนี่ย ไอ้กำนันลีเนี่ย เราบีบคอมันได้อยู่แล้วนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวครับ กำนันลีมันไม่ได้อยู่ฝั่งเขมร